เอาเหล่า Swiftie ทั่วโลกต่างแตกตื่นกันไปตามๆกันเลยนะคะ หลังจากที่แม่เท Taylor Swift ของพวกเราได้ประกาศปล่อยอัลบั้มที่ 12 อย่างเป็นทางการกับอัลบั้มที่มีชื่อว่า The Life of a Showgirl ไม่เพียงเท่านั้น แม่ยังปล่อยชื่อเพลง tracklist ทั้ง 12 เพลง มาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันด้วยค่ะ แล้วชื่อเพลง1ใน 12 เพลงที่น่าสนใจที่คาร่าอยากมาเล่าให้ทุกคนฟัง ก็คือชื่อเพลงที่เป็นเพลง track เปิดของอัลบั้มที่มีชื่อว่า The Fate of Ophelia หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือ โชคชะตาของนาง Ophelia แล้วนาง Ophelia คือใคร วันนี้คาร่าก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ Ophelia เนี่ยนะคะเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาจากปลายปากกาของเชคสเปียร์กวีที่ เรียกว่ากวีที่โด่งดังที่สุดของโลก ใครก็ตามที่เป็นสายวรรณกรรมอังกฤษเนี่ยน่าจะต้องเคยอ่านงานของเขาไม่มากก็น้อยเลยค่ะ จากบทละครที่สุดคลาสสิกที่ใครๆหลาย ๆ คนก็น่าจะเคยอ่าน กับบทละครที่มีชื่อว่า The Hamlet สำหรับบทละครเรื่อง Hamlet นะคะ ก็จะมีเรื่องราวที่หลากหลายมิติปนกันไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการแย่งชิงบัลลังก์การแย่งชิงเรื่องของอำนาจ แล้วก็เรื่องของความรักที่ไม่สมหวังระหว่างแฮมเล็ตกับนาง Ophelia ตัวแฮมเล็ตนะคะเป็นพระเอกเนี่ยก็จะเป็นรัชทายาทของราชวงศ์ ราชบัลลังก์เดนมาร์กในขณะที่ Ophelia ก็จะเป็นลูกสาวของขุนนางชั้นสูง ฟังดูก็น่าจะเป็นเรื่องราวความรักที่สวยงามใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วชีวิตนาง Ophelia เนี่ยน่าสงสารมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเธอเนี่ยตกเป็นเหยื่อในสังคมที่เป็นสังคมชายเป็นใหญ่ เพราะว่าเธอเนี่ยถูกควบคุมจากผู้ชาย 3 คนด้วยกัน ได้แก่พ่อของเธอ แล้วก็พี่ชายของเธอ และ ชายที่เป็นที่รักของเธออย่างแฮมเล็ต และเรื่องราวพีคสุดก็คือตรงที่ว่าแฮมเล็ตชายผู้เป็นที่รักของเธอเนี่ยได้สังหารพ่อของเธอ และเหตุการณ์ความเศร้านี้เนี่ยมันเลยทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นคนสติฟั่นเฟือนจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต และภาพการตายของนาง Ophelia เนี่ยก็จะเป็นภาพที่เขาเรียกว่าเป็นภาพที่สุด iconic มากๆ คาร่าเชื่อว่าหลายๆ คนที่ตามงานศิลปะฝรั่งก็น่าจะต้องเคยเห็นภาพนี้ ภาพฉากสุดท้ายของเธอก็คือเธอเนี่ยรำพึงรำพันถึงความเศร้าของชีวิต และตกลงมาจากต้นวิลโลว์แล้วก็จมน้ำตายในที่สุด ซึ่งเหล่า Swiftie ต่างประเทศนะคะ ก็ได้วิเคราะห์ได้เดาๆกันว่าเนื้อเพลงนี้เนี่ยน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเพลง Willow ไม่มากก็น้อย เพราะว่าด้วยมีความอาจจะเป็น Easter egg อะไรบางอย่าง ก็ต้องมาคอยลุ้นกันค่ะว่าแม่เนี่ยจะเขียนเพลงนี้เนี่ยจะเล่าเรื่องราวนี้ออกมายังไง จะเชื่อมโยงชีวิตของ Ophelia กับตัวแม่เทยังไง แต่คาร่าเชื่อได้เลยว่าน่าจะต้องเป็นเพลงที่มีความไพเราะ ยังคงลายเซ็นของความเป็นแม่ Taylor Swift ที่เรารู้จักกันอย่างแน่นอน และทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับแม่ Taylor Swift ก็อย่าลืมติดตามนะคะ กับอัลบั้มที่มีชื่อว่า The Life of a Showgirl ที่จะปล่อยในวันที่ 3 ตุลาคมนี้ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้คาร่า แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ไว้คาร่าก็จะหาเรื่องราวมาเมาส์มาเล่าให้ทุกคนฟังแบบบ่อยๆค่ะ